น้องแก้มป่องสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพายเรือที่หาดนางรำจะรอดหรือร่วงไปดูกันเลย ไปค่ะ ว้าว พายเรือเท่าไหร่คะ
มีสองแบบค่ะ มีแบบธรรมดา นี้ก็จะเป็นชั่วโมงละ100นั่งได้สองคน ถ้าแบบใสจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็นั่งได้สองคนเหมือนกันชั่วโมงละ200
อ๋อ
แล้วก็ใช้บัตรประชาชนได้เลยค่ะ
เอาแบบใสหรือแบบธรรมดา
แล้วแต่ ใสก็
<laughs> เอาที่มันงามๆ ใส โอเค ไปค่ะ ตื่นเต้น อันนี้จะไปที่เกาะไหนนะคะ
นี่ไงเกาะสองชั้นนี่ไงที่เขาไปดูปะการังอะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วปกติคือก็ไปดูได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ หรือว่ามีคิดเพิ่มอีก
ได้ ปกติดูได้ครับ
อ๋อ รวมอยู่ในค่าเช่าที่200นี้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค หรือว่าถ้าใครมีเพื่อนก็พายไปเองเลยก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ ส่วนมากก็จะไป
อ๋อ
หลายลำอะครับ
อ่า <laughs> อันนี้เรามาเดี่ยว น้ำใสมากค่ะ โอ้ย <laughs> ดีๆเด้อ
ไม่รู้ว่ามาด้วยกันแล้ว
<laughs>
จะถึงไหมเนี่ยเรื่อยๆครับ สลับมาเลยสลับมาเลยซ้ายขวาซ้ายขวาอย่าหยุดนะหยุดคว่ำไปแล้วเนี่ย <laughs> โอ้สบายจังเลยมีคนพายเรือให้นั่งเลย
ทำไมมันไม่เสียวอ่ะ
เลี้ยวพายอีกพายพายลึก
มันไม่
ๆพายสิพายเร็วๆสิพายซ้าย
เลี้ยวแล้วนี่ไง
พายอีก พายอีกพายอีก เรามาตั้งไกลแล้วนะเนี่ยจากจะอยู่ตั้งหลังก่อนเนี่ย เหนื่อยไหมครับพายเรือสบายนะชิวๆนะ
สบายมากเลย
<laughs> ต้องพายเร็วๆนะว่าคลื่นมันแรง
งั้นแปลว่าถ้าเกิดเราไม่พายแล้วปล่อยไปมันก็จะยิ่งออกไปกลางทะเลอะสิ
นะ ใช่มันก็จะไปตามลมไงมันจะไปตามลม
อ้าว หนูคิดว่าน้ำพัดเข้าไปมันก็จะพัดเข้าไปฝั่ง
มันไม่พัดอะสิมันพัดออกอะสิ
อ่ะมันไม่เหมือนที่คิดนี่นะ ที่ทำไมน้ำมันเข้าเรืออยู่
จะจมแล้วเนี่ย
โอ๊ย
มันรั่วเปล่าวะเนี่ย
เนี่ยแหละ
<laughs> เร็วๆรีบเข้าฝั่งสิ ถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วเนี่ย เร็วๆซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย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 เรือมาแล้วเร็วๆฝั่งนี้สวยน่ารักว่ะ เห็นเกาะเลย
โอ้ยตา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 ย เดี๋ยว จะต้องพายตลอด
ถึงฝั่งแล้วเนี่ย ห้ามชนเรือนะ
ถ้าเธอจะเป็นไง
เรียบร้อย ชนเรือเราก็แตกสิ
ในที่สุดเราก็ถึงฝั่ง
เหนื่อยไหมครับไปพายเรือล่องเกาะ ไม่ไปแล้ว
ชิลชิลมาก ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณผู้ร่วมเดินทางไปกับเรา โอเคค่ะ สรุปการพายเรือของเราวันนี้นะคะ ก็รอดมาได้ด้วยดีค่ะ เกือบจะคว่ำไปหลายรอบแล้วเหมือนกัน <laughs> และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆจากน้องแก้มป่องค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย